ครับผมสวัสดีครับ วันนี้ได้อุปกรณ์ใหม่มาอีกแล้ว <laughs> ก็เป็นอุปกรณ์ที่ช่วยแก้ปัญหาชีวิต ของคนที่มีจอทิวด้านหลังนะฮะ ก็คือเราไม่สามารถมีจอแบบ flip กลับมาดูหน้าตัวเองได้เหมือนพวก Canon กับ Panasonic ก็คือจะเป็น จอของพวกNikon Fuji Sony ที่จะเป็นจอทิวข้างหลังก็คือพับขึ้นพับลงอย่างเดียว ก็ ตอนแรกเนี่ยผมก็ ดู YouTube คือจริงๆคือตั้งใจจะ search หาจอมอนิเตอร์ที่จะต่อแยกเพื่อที่จะเอามาติดข้างบนหัวกล้องเนี่ยแหละ เพื่อที่เอาไปดูตัวเอง กลายเป็นว่า search ไป search มาดูวิดีโอต่อไปเรื่อยๆมาเจอ product ตัวนี้เฉยเลย ก็เลย ลองสั่งอันนี้มาแทนละกัน เพราะว่าการซื้อจอมอนิเตอร์ที่เจาะ HDMI เนี่ยขั้นต่ำก็อยู่ประมาณแบบ 4,000 ได้ละมั้งประมาณ 3,000 4,000 ขึ้นไปอะไรเงี้ย ซึ่งสถานการณ์ตอนนี้ก็ ไม่ค่อยจะมีงบประมาณเท่าไหร่ ตอนแรกก็ว่าจะกั้นใจซื้อแล้วก็เดี๋ยวค่อยๆทยอยผ่อนเอาแต่กลายเป็นว่าอ่ะลองใช้อันนี้ก่อนละกัน เพราะยังไงเราก็เป็นแค่ยูทูบเบอร์สมัครเล่นนะเกิดมานานก็นะมาดูกันสิ่งที่ผมได้มาก็คือตัวนี้ครับไม่รู้จะอ่านว่าอะไรอ่ะ Uurig R031 มันเป็นยังไงอ่ะเดี๋ยวมาดูกัน ที่ได้มาก็คือเนี่ย Uurig R031 กล่องมาแบบบูบี้บุบบิบหน่อยแต่ว่าของข้างในไม่เสียหายอะไร ข้างในกล่องก็จะมีแค่ สติกเกอร์เพิ่งรู้ว่ามันเป็นบริษัทเดียวกัน Uurig คือเป็นอุปกรณ์เกี่ยวกับพวก camera vlog ส่วน Ulanzi นี่เป็นพวกแบบอุปกรณ์เสริม GoPro มั้งที่เคยเห็นนะ เสริม GoPro เสริมโทรศัพท์มือถือเป็นแถมสติกเกอร์มา2อันนี้ ก็มาดู product กัน อ๋อเขาแถมถุงใส่มาด้วยแต่ว่าอยู่บนโต๊ะไม่ได้หยิบมา หน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้ ก็คือเป็นกระจกสะท้อนแหละ สะท้อนภาพจากจอออกมา มันก็ดูได้ในระดับหนึ่ง แล้วก็เป็น hot ไม่ใช่ hotshoe สิ เป็น cold shoe ด้วยไปในตัว ก็จะเป็น cold shoe ติดได้3ช่อง ก็เหมือนกันเป็นการเพิ่มช่องเสริม accessory ไป ก็เดี๋ยวจะ insert ภาพวิดีโอ แยกไปให้ดูนะว่ามุมมองมันจะประมาณไหน มันก็ถือว่าแค่พอดูได้นะ พอจัดองค์ประกอบพอรู้ว่า โฟกัสเข้าไหม วางอะไรไว้ตรงไหน มันโฟกัสหน้าอยู่หรือเปล่าอะไรอย่างนี้ แต่ก็คงไม่ได้ชัดเจนดูฟังก์ชันเยอะแยะอะไรที่แบบ เหมือนจอมอนิเตอร์นอกที่เช็คแบบพวกเช็คไฮไลท์เช็ค zebra เช็คอะไรได้ขนาดนั้น แต่ก็สำหรับเนี่ยประมาณ 300 หรือ 400 กว่าบาท ก็พอแล้วอะ <laughs> พอเช็คหน้าตัวเองได้เวลาแบบตั้งถ่ายเงี้ย หรือว่าถ้าเวลาจะเอาไปถือ vlog ก็ เป็นตัวเติมไฟใส่ไฟใส่ ไมค์ใส่อะไรได้ข้างบนอีกหน่อยนึง ได้ตั้ง3อันเนี่ย ก็ถือว่าโอเคนะ accessory เสริมที่พอใช้ได้ จัดว่าโอเคครับ ถือว่าแก้ปัญหาได้ ถึงมันจะไม่ perfect แต่ก็ถือว่า ในสถานการณ์ที่ทำมาหากินลำบากนะฮะช่วงนี้ก็มีเท่านี้อุปกรณ์ แก้ปัญหาได้ ประมาณนี้ก็ใช้ไปก่อน <laughs> รอมีงบประมาณแล้วเดี๋ยวค่อยจะหาจอต่อแยกดีๆ หรือว่าจะต้องการต่อ external แยกจริงจังไปเลยก็พวก Atomos อะไรที่ใช้ต่อแบบ ถ่ายไฟล์ log ไฟล์อะไรพวกนั้นได้ก็ว่ากันอีกที แต่สำหรับแบบทีมงานประหยัดงบก็ถือว่าเป็น product ที่ตอบโจทย์ใช้ไปได้อีกยาวๆ ก็น่าจะทำ vlog ได้สะดวกขึ้น ก็จะพยายามขยันทำให้มากขึ้นนะครับ ก็ขอแนะนำ product ตัวนี้ไว้ในอ้อมใจด้วย โอเคครับ เจอกันใหม่โอกาสหน้าถ้ามีอุปกรณ์อะไรของเล่นใหม่มาแนะนำกันอีกก็เดี๋ยวว่ากัน สวัสดีครับ